เรื่องสสบัญชีรายชื่อนะครับที่มีการ พูดขึ้นมาโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ว่า พรรคเพื่อไทยจะยกเลิกสสแบบบัญชีรายชื่อขึ้นมาเนี่ยแน่นอนที่สุดครับก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในสังคม บุกไปนั่งกันวงไหนก็จะมีการถกเถียงพูดคุยกัน ว่าควรยกเลิกหรือไม่ยกเลิกเหตุผลที่คุณหญิงสุดารัตน์เอามาบอกว่าพรรคเพื่อไทยอยากยกเลิกเพื่อจะสกัดกั้นการเติบโตของพรรคก้าวไกลอย่างนี้เป็นต้น นะครับปรากฏว่า เรื่องนี้แน่นอนที่สุดเมื่อเปิดเผยมาสู่สาธารณะพรรคเพื่อไทยก็อยู่นิ่งไม่ได้นะครับ คนของพรรคเพื่อไทยอย่างน้อยสี่คนออกมาพูดเรื่องนี้ตั้งแต่คุณภูมิธรรมนะครับเวชยชัยในฐานะรองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์ คุณสรวงศ์เทียนทองในฐานะเป็นเลขาธิการพรรคสสอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะครับสสนพดลปัทมะ ก็ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ลองมาดูกันครับว่าแต่ละคนให้ความเห็นยังไงแต่ทุกคนให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า พรรคเพื่อไทย ไม่เคยมีความคิดในเรื่องการยกเลิกสสบัญชีรายชื่อแต่เนื้อหาสาระของ สิ่งที่แต่ละคนแสดงออกมานั้นก็จะชี้ให้เห็นอะไรหลายอย่าง ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ คุณหญิงสุดารัตน์และก็พรรคเพื่อไทยนะครับ คุณภูมิธรรมออกมาปฏิเสธแน่นอนครับว่า เพื่อไทยไม่คิดตัดสสบัญชีรายชื่อนะครับ แต่แน่นอนที่สุดการให้ความเห็นเรื่องนี้ก็มีติ่งตามมาครับ คุณภูมิธรรมบอกว่าที่ทำให้สงสัยคือทำไมคุณหญิงสุดารัตน์รู้ดีกว่าคนเพื่อไทยและสงสัยว่าการที่อ้างพรรคพวกในเพื่อไทยเป็นพรรคพวกใน พรรคเพื่อไทยจริงๆหรือว่าคุณหญิงสุดารัตน์คิดเอาเองกันแน่ อยากถามว่ายังไม่ยังไม่หายโกรธพรรคเพื่อไทยหรืออย่างไร อยากให้เราต่างคนต่างอยู่พยายามพัฒนาพรรคของตัวเองให้เติบโตเพื่อไทยเราพยายามปรับปรุงพรรคอยู่ เห็นได้ว่าการอภิปรายงบประมาณอะไรก็ว่าไปนะครับสร้างสรรค์นู่นนี่นะครับสุดท้ายคุณภูมิธรรมก็พูดว่าขอให้ต่างคนต่างทำพรรคของตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นจะดีกว่า นะฮะ แล้วก็พูดต่อไปอีกหน่อยนะครับว่า ออกการออกมาพูดเช่นนี้นะครับไม่ขอวิจารณ์จริงๆวิจารณ์ไปเยอะแล้วนะฮะเมื่อสักครู่นี้แต่สาธารณชนต้องรู้ว่าอะไรที่ไม่มีหลักฐานความเป็นจริงไม่รู้ว่าได้รับข้อมูลมาจากไหนควรเชื่อได้หรือไม่ ขอให้มาร่วมทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์กันดีกว่า อยากให้ ทำงานของพรรคตัวเองให้เติบโตเพื่อสร้างประชาธิปไตยมาแก้ไขปัญหาให้ประชาชนดีกว่ามาดิสเครดิตนะครับ หลังจากนั้นก็อยากชวนให้ให้มาสร้างคุณค่าที่ดีงามไม่ใช่มาค้าคานคนอื่นโดยไม่อิงข้อเท็จจริง ส่วนคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคนะครับก็ท้าเลยให้พูดออกมาเลย ว่าใครเป็นคนบอกเล่าเรื่องนี้ให้คุณหญิงสุดารัตน์ฟัง นะครับแล้วก็ซัดคุณหญิงสุดารัตน์ชอบปั่นข่าวอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับรายละเอียดมีเยอะนะครับ ส่วนคุณอนุสรณ์นี่ก็ มาอีกมุมหนึ่งครับนะฮะบอกว่า ถ้าท่านพูดกับคนในครอบครัวหรือสมาชิกพรรคของท่านเป็นการภายในจะมโนกันฉ่ำแค่ไหนก็เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่การจินตนาการแบบไม่มีมูลความจริงออกสื่อ ต้องระวังต้นทุนความน่าเชื่อถือของท่านจะหดหายลดต่ำไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นก็บอกว่า พรรคเพื่อไทยมีจุดยืนพูดง่ายว่า ไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องนี้ส่วนคุณนพดลปัทมะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับออกมาแขวะว่าจินตนาการบริสุทธิ์ไม่มีจริงเจือปนเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยก็ออกมาปฏิเสธ แต่แน่นอนที่สุดครับคุณหญิงสุดารัตน์หรือเจ๊หน่อยของเราก็ ไม่นิ่งเฉยครับโพสต์ เฟซบุ๊ก นะออกมา พูดจาในเรื่องนี้ในหัวข้อว่า โละหรือลดปาร์ตี้ลิสต์จะจริงเท็จเลอะเทอะหรือไม่นะครับ แล้วก็บอกต่อไปว่า นายเศรษฐานายกและพรรคเพื่อไทยต้องเป็นผู้ยืนยันเป็นสัญญาประชาคมต่อประชาชนว่าจะไม่แก้รัฐธรรมนูญเพื่อความได้เปรียบหรือเสียเปรียบทางการเมืองเท่านั้น และต้องให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มาจากประชาชนเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ภายในเวลารวดเร็วโดยไม่ใช่เทคนิคการถ่วงเวลา ดิฉันอยากเห็นรัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยอยู่บนพื้นฐานของการดูแลสิทธิและโอกาสของประชาชนอย่างทั่วถึงทัดเทียมก็ว่าไปนะครับ รวมทั้งสามารถรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ให้มั่นคงไม่ปล่อยให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญมีวาระซ่อนเร้น แนวคิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อลดจำนวนหรือยกเลิกสส ระบบบัญชีรายชื่อเป็นเรื่องเท็จหรือเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องที่เลอะเทอะ อยู่ที่นายกต้องให้คำมั่นเป็นสัญญาประชาคมกับประชาชนนะครับ เจ๊หน่อยก็เน้นเรื่องให้นายกให้สัญญาประชาคมว่าจะไม่ยกเลิกนะครับ เจ๊หน่อยก็โพสต์ต่อไปครับบอกว่าหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับก่อนเลือกตั้งพูดอย่างหลังเลือกตั้งทำอีกอย่างและบอกว่าเป็นเทคนิคการหาเสียง ซึ่งทำให้ระบบการเมืองถูกมองว่าเลอะเทอะที่สุดในยุคนี้ เคยบอกให้สัญญากับประชาชนว่าจะไม่จับมือ กับสามปอเพราะรังเกียจเผด็จการแต่เพื่อให้ได้เป็นรัฐบาลยอมตบัดสัตย์บอกกับประชาชนว่า ถ้าได้เป็นรัฐบาลจะลดค่าไฟค่าน้ำทันทีแต่จนถึงวันนี้ปัญหาเหล่านี้กลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนไทยจึงขอถามนายเศรษฐาในฐานะหัวหน้ารัฐบาลว่า นโยบายเหล่านี้และอีกหลายนโยบายที่เคยพูดไว้เป็นเพียงเทคนิคการหาเสียงใช่หรือไม่ ถ้าทำแน่นอนจะทำเมื่อไหร่ตอบประชาชนให้ชัดเจนอย่าพูดเลอะเทอะ นี่ก็เป็นการ มีวิวาทะโต้กันในเรื่องของสสแบบบัญชีรายชื่อ แต่เดิมนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนะครับระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล แต่พอคุณหญิงสุดารัตน์เอามาเปิดเรื่องนี้กลายเป็นว่าวิวาทะในเรื่องการยกเลิกสสแบบบัญชีรายชื่อหรือไม่ เป็นเรื่องระหว่างคนในพรรคเพื่อไทยที่ออกมากระหน่ำ summer sale ไปยังเจ๊หน่อยเราเจ๊หน่อยก็ไม่อยู่นิ่งครับก็ออกมา ฉะกลับเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อยู่ที่พวกเราก็พิจารณากันดูนะครับว่า ข้อเท็จจริงที่แต่ละฝ่ายออกมาพูดนั้น เราควรรับฟังฝ่ายไหนมากที่สุดอย่างไรอยู่ที่ดุลพินิจของพวกเราแต่ละคนครับ